พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม การบริหารส่วนตัวโดยธรรม เหล่าธรรมชน แม้กิเลส ตัณหา ปัญญา คุณธรรม กรรมและความโง่ จะเป็นสมบัติส่วนตัว แต่ยามใดที่สิ่งเหล่านี้แผลงฤทธิ์ ย่อมมีผลกระทบต่อทุกคนที่เกี่ยวข้อง ดังนั้น จึงต้องมีกติกาการบริหารจัดการกันให้ดีโดยสมควร ในศาสนจักรของพระศาสดา ย่อมให้สิทธิเสรีภาพในการเลือก บุคคลสามารถเลือกที่จะเชื่อ เลือกกิจกรรมที่สนใจร่วม เลือกวิถีปฏิบัติ เลือกหมู่คณะ และเลือกสถานที่ที่เหมาะสมแก่ตนได้ นอกจากนี้ ในศาสนจักรของพระศาสดา ได้เปิดโอกาสในการพัฒนา บุคคลสามารถพัฒนาตนได้ตามระดับความต้องการของตน อาจปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาความเป็นมนุษย์ให้ประเสริฐก็ได้ อาจปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาครอบครัวให้ผาสุกก็ได้ อาจปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาการงานให้ลุล่วงด้วยดีก็ได้ อาจปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาสังคมให้สงบสุขร่วมกันก็ได้ อาจปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาชาติการเกิดในอนาคตก็ได้ อาจปฏิบัติธรรมเพื่อดับชาติการเกิดให้สิ้นก็ได้ ซึ่งเป็นสิทธิของแต่ละคน ที่จะเลือกตามปรารถนาของตน ไม่มีใครมีสิทธิ์บังคับก้าวก่ายปรารถนาอันแตกต่างกัน และไม่มีใคร มีสิทธิ์ยัดเยียดปรารถนาของตนให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม ในศาสนจักรของพระบิดา ย่อมมีกติกาในการดำรงอยู่ร่วมกัน กติกาเหล่านั้นสร้างกรอบพฤติกรรมเพื่อสัมพันธภาพอันดีระหว่างกัน บุคคลแม้จะมีสิทธิส่วนตัวมากมาย เมื่ออยู่ร่วมกัน ก็ต้องรักษากรอบพฤติกรรมนั้นเสมอกัน เพื่อไม่ก้าวล่วงสิทธิของผู้อื่น ตามธรรมวินัยที่พระศาสดาทรงบัญญัติแล้ว ในศาสนจักรของพระศาสดา ย่อมอนุญาตปริมาณการครอบครองส่วนตัว เพื่อการดำรงอยู่ของชีวิตเรียบง่ายโดยสะดวก ปัจจัยสี่ พัฒนาการสี่ คือสิ่งที่พึงครอบครองได้ตามอัตภาพ ปัจจัยสี่คือ ที่อยู่อาศัย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม เครื่องสุขภาพ พัฒนาการสี่คือ การศึกษา การจาริก การปฏิบัติธรรม และการประกาศธรรม